อุ้ย มหากษัตริย์ในเมืองลับแลเลยนะครับทุกคน ลุงลองหมุนหมุนตัวได้ไหมครับให้คนได้เห็นรูปร่างของลุงหน่อย เพราะว่าคนดูเขาก็อยากเห็นอะไรแปลกๆที่เขาไม่เคยได้เห็น
ลุงเป็นคนตัวเล็ก
ตัวเล็กไส้เล็กด้านฟ้านะ
กูก็เพียงเข้ามาดูโลกมนุษย์เฉยๆมาลองใจว่าคนในเมืองมนุษย์เป็นยังไงแต่ ดีไปกว่าที่คิด
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะทุกคนครับ ในวันนี้นะครับลุงชัยนะครับได้บอกกับผมไว้นะครับ ว่าวันนี้เนี่ยจะมาบอก ความลับของตัวเองที่ไม่เคยบอกกับผมเอาไว้นะทุกคนนะซึ่งลุงชัยเนี่ยเขาไว้ใจในตัวผมนะครับอยู่ๆเนี่ยแกก็มาบอกกับผมนะครับว่า จะมาบอกความลับของแกให้กับผมนะครับ ทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมาถึงที่นี่แล้วนะครับ จะมาดูว่า ไอ้เพชฌฆาตเมื่อวานด้วยนะครับ ที่ลุงชัยเนี่ยได้ขังไว้ ตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับ ทุกคนนะ ก็คือลุงชัยบอกว่าจะขังไว้นั่นแหละจะยังไม่ให้ออกมาที่นี่นะครับ ทุกคนนะจะยังไม่ให้ออกมานะครับก็จะขังไว้ที่นี่ก่อน นะครับ โอเคนะครับทุกคนนะ เนี่ยลุงชัยก็อยู่นี่นะครับ อ่าอ่าว่าไงนะลุงชัยจะจะมาเซอร์ไพรส์อะไรให้ผมดูอ่ะวันนี้
กูบอกอุปกว่า
เอารอดู
เออ
ลุงชัยบอกว่ารอดู
เดี๋ยวแค่นะแต่ตรงนี้ละอุปกว่า
มาแล้ว
อุปกว่านะก็สิ่งยาเราใหญ่แค่มาตายแล้ว
อ๋อลุงชัยบอกว่ารอดูนะครับเดี๋ยวเองก็รู้ว่าลุงเป็นอะไรยังไงนะครับวันนี้เลยเดี๋ยวจะให้ได้รู้นะครับ โอเคลุงชัยเดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันนะว่าลุงชัยจะเซอร์ไพรส์อะไรให้ผมดูโอเคเดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าทุกคนไป อ๋อตอนนี้ ลุงชัยได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ให้แกผ่อนคลายกันไปก่อนนะครับนี่ฮะสมอลครับ เดี๋ยวแกบอกรอก่อนสักครู่หนึ่ง เชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะเห็นหน้าแกนะทุกคนนะ ลุงชัยบอกเอาไว้ให้คนรู้จักแกมากกว่านี้ นะครับ อ่าแกเนี่ยจะเปิดใบหน้านะครับทุกคนนะยังไงก็ฝากแชร์แชร์กันไปด้วยนะครับให้คนเนี่ยได้รู้จัก แกมากขึ้นนะครับนะแกอาจจะเปิดหน้าให้ทุกคนนะได้ดูกันด้วยนะครับ ผมก็ไม่สามารถไปบังคับแกได้นะครับถ้าแกอยากเปิดเมื่อไหร่ผมก็ตามนั้นนั่นแหละนะครับนะ ก็อย่างที่ลุงชัยบอกนั่นแหละทุกคน พอรู้จักมากเมื่อไหร่นะครับ แกพร้อมที่จะเปิดใบหน้าของแกเลยนะครับ แฮ่กี่ลี่มะ
ผู้ใบในตาหู
ฮะ
ผู้ใบในตาหู
เนี่ย คืออย่างที่เมื่อวานผมบอกกับทุกคนไว้นะครับว่าเราเนี่ยจะข้ามแดนกันแต่ว่า เกิดเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่อันตรายไปกว่าสิ่งลี้ลับนะครับลุงชัย
เฮ้ย
ลุงชัย
เนี่ย
โย่ อ่าอะไรนะ ลุงชัยเมื่อวานเราจะไปเราจะเข้า อ่าเปลี่ยนแดนกันเราจะไปต่างแดนกันแต่เป็นเพราะอะไรครับถึงเราไปไม่ได้ลุงชัย
เนี่ยที่ว่า เจอคู่ให้เนาะ
เนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกลุงชัยบอกว่าไปยังไม่ได้ทุกคนอันตรายนะครับอันตรายจาก อ่าเอาเป็นว่าสงครามแล้วกันพี่ๆเอาเป็นว่าสงครามแล้วกันนะครับเราก็เลยยังไปกันไม่ได้นะครับทุกคนก็ คงจะต้องฟังข่าวกันไปอีกพักหนึ่งแหละนะครับก่อนที่จะข้ามแดนกันตอนนี้ยังข้ามไม่ได้จริงๆ
นี่เกิดที่เนาะนี่คนซื้อที่บ้า
ลุงชัยบอกถ้าไปคนเดียวได้แต่ว่าถ้าพาพวกเองไปอ่ะลุงชัยไม่ไม่ขอพาไปดีกว่านะครับ ลุงชัยเอ้ย ลุงชัยขอ ลุงชัยขอเป็นภาษากะเหรี่ยงสักคำ
อ๋อ
พูดอะไรก็ได้
ฮะ
พูดเป็นภาษากะเหรี่ยงสักคำ
เออ
คือแกเก่งมากนะทุกคนผมเหลือเชื่อนะครับ คือผมมารู้จักแกนี่ผมรู้สึกแบบชอบแล้วครับแล้วก็รู้สึกรักแกมากนะครับไม่ต่างอะไรกับพ่อของผมคนหนึ่งเลยนะทุกคนนะ คือแกอ่ะพูดได้หลายภาษามากเลยนะทุกคนนะแกเป็นคนที่เก่งมากๆลุงอ่าวันนี้เราเราจะยังไม่เอาออกเขามาที่นี่ใช่ไหม ผมเป็นจะคาด
เจกว่าที่เรา ที่เรา
ฮะ
นาเล่นไอ้ดอที่เนี่ย ก็ปลากันตื้อแล้วตะกี้ง่ายเลยเลยเจ้ามาตาเลย โอ้โหกว่า
เขาบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเองก็จะได้รู้นะครับว่าลุงชัยเนี่ยจะ เปิดเผยตัวเองเองต้องรอพวกเองต้องรอดูกันนะว่าลุงชัยจะมาเปิดเผยอะไรให้ดู ลุงชัยไอ้ที่ลุงชัยขังไว้นี่ยังอยู่ไหมที่นี่
กูดีล้อหาตอนนี้แบบไม่ได้บ้าแล้วอย่าจึ้งเลย กูนอกอะ
อ๋อถ้า ขอขอภาษาไทยหน่อยลุงบางคำผมไม่ค่อยฟังไม่ค่อยออก
ก็ถ้าโดนน้ำมือลุงไปแล้ว ไม่มีอะไรที่แก้ได้
อ๋อ
นี่ไม่พ้นสักคน
อืมอืม
ลุงรับประกัน รับประกันทั้งความเจ็บ ความทรมาน เต็มร้อย
อืม
เดี๋ยวมันจะได้รู้ว่ากูไม่เคยพูดเล่น
อืมอืม เนี่ยนะที่ลุงชัยขังไว้ตรงเนี้ย อืม
ไม่แต่อุปุยแหละ เป็นยอสิ่งนี้แหละอเมซาที่บะ นอกี้ข้าวิเท่าดีวะ
โอเค
อี
เพราะว่าไม้อันนี้ก็
เท่าดี
อย่าห้ามเตะโดนหรือว่าห้าม เหยียบโดนนะครับ
อีเท่าเดวะนมาบอนโนกะ
เฮ้ยลุงชัยระวังนะ
เวลาพยาธิวะ
รอรอรอลุงชัยตรงนี้เหรอ
พยาธิละ
โอ้ย ลุงชัยบอกว่าให้รอเขาตรงนี้นะครับ โอเคก็จะนั่งรอแกตรงนี้แหละนะครับ ลุงชัยอย่าทิ้งผมนะ
ว่าอยากที่ที่ไหนนะ
อุ้ย ลุงชัยเพ่นไปแล้วนะครับ เนี่ยไปแกไปก็ไปเลยทุกคนผมว่าแล้วแกต้องทิ้งผมว่าแกทำท่าทีแปลกๆ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน แกปักมีดไว้ด้วยนะครับผมเอาออกไม่ได้นะถ้าผมเอาออกผมกลัวว่าแกจะกลับมาไม่ได้นะครับ แกชอบทิ้งผมแบบนี้แหละทุกคน แบบว่าแกล้งผมอะไรเงี้ย ลุงชัยออกมาได้แล้วจะแกล้งผม ลุงชัย ชัย ชัย ลุงชัยแกล้งผมอีกแล้วทุกคน หายวับไปละ โอเคทุกคน ผมไม่รู้หรอกว่าลุงชัยอ่ะไปไหนแล้วนะครับตอนนี้ ครับส่วนมีดแกก็จะปักไว้ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เลยส่วนตัวแกอ่ะหายหายแบบหายลับเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปรอแกด้านบนดีกว่านะครับ โอ้ โอ้เถาวัลย์ยังใหญ่เลยอ่ะ ลุงชัยเอ้ยอยู่ไหน ออกมาได้แล้ว บอกจะเซอร์ไพรส์ผมทุกคนอยู่ๆก็หายไปอย่างเงี้ย นะครับ โอ้ เนี่ยครับทุกคนน่ารัก ลุง ลุง โอ้ยทุกคน ไม่รู้จะทำไงอะตอนนี้ ครับ ใจหายแล้วหายรับจริงๆ ครับ เอาไงกันดีอะทุกคนตอนนี้ ทำอะไรไม่ถูกเลย แก แกแกล้งผมอะ ครับทุกคน โห นี่ถ้าเหยียบโดนนี่คือกลิ้งตกไปพร้อมหินเลยนะเนี่ย ด้านล่างก็ผ่าแล้วอะทุกคน อันตรายมากนะครับทำอะไรก็เราต้องเซฟนะครับในป่าบริเวณนี้นะครับ เสี่ยงมากๆเลยนะทุกคน ลุง อยู่ไส เฮ้ยทุกคนเอาไงกันดีครับ เฮ้ยเสียงใครอะ
เฮ้ย จะบอกว่า
ใครอะ ใครครับ
ลุงชัยเอง
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้เฮ้
ทุกคนใครวะ เฮ้ย ใครอะ
เฮ้ อี
ท่านเป็นใคร
เออ กูนอกจากที่พระตาหนึ่ง เฮ้ให้กูนอกที่แก เฮ้ย
ใครวะทุกคน
ต่อให้ต่อ ขึ้นมา คุยกันก่อน กูนี่แหละใคร ใช่โจรที่ไหน
อ๋อลุงชัยเหรอ
เออ ไอ้ห่า
ผมจำไม่ได้ โอ้ ลุงชัยเหรอ เอาดิ จริงเหรอ
กูนี่แหละใช่สิ
อ๋อเนี่ยนะชัยศรี
เออกูไม่หลอกมึงหรอก นี่
เออเออผมจำได้แล้วลุง
มา
ผมตกใจ
มัวก็ให้กูใส่จำไม่ได้ โอ้ย
เอ้าทำไมลุงเป็นเงี้ย
ก็กูบอกมึงแล้ว ว่าวันนี้ มึงจะได้รู้ว่ากูเป็นใคร
แล้วสรุปลุงเป็นใครกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวกูจะบอกให้มึงฟังนะ กูเป็นกษัตริย์ในเมืองลับแลเองนี่แหละ
กษัตริย์ในเมืองลับแล เอ้าแล้วลุงมาหาผมนี่ลุงคือลุงมามาทำอะไรอ่ะ
กูก็เพียงเข้ามาดูโลกมนุษย์เฉยๆมาลองใจว่าคนในเมืองมนุษย์เป็นยังไงแต่ ดีไปกว่าที่คิด
เฮ้ย
ตามนั้นเลย
จริงเหรอลุงดีๆ
ดี ไม่จริงมั้ง
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเฟียง กูนี่แหละใช่
ลุงไปคุยกับผมด้านล่างดีกว่าลุง
มึงจำสรีระสังขารกูไม่ได้เหรอ
จำได้จำได้แล้วลุงแต่ตอนแรกผมตกใจไงทำไมลุงมาแบบ ผมนึกว่า คนที่ไหนมา เต็มระบบมาก
อย่าทายให้เห็นหน้ากูเด็ดขาด
ใช่ตอนนี้ลุงชัยยังไม่อยากให้เห็นใช่ไหม
เด็ดขาด
โอเคไว้ลุงชัยพร้อมเมื่อไหร่อ่ะทุกคนแล้วก็รออย่างที่คนบอกคนรู้จักแกมากขึ้นเดี๋ยวแกจะให้ดูนะครับพี่
ไว้ลุงพร้อม ลุงจะมาร่วมสนุกเหมือนเอง ทำอะไรเหมือนเอง
อ๋อทุกคน หวังว่าลุงชัยบอกถ้าลุงชัยพร้อมนะครับลุงชัยจะมาใน ร่างของคนทั่วไปนี่แหละนะครับจะมา ถ่ายทำคลิปวิดีโอเหมือนเรานะครับ แล้วลุงชัยลงไปคุยกับผมด้านล่างไป เอามีดใครอีกเนี่ยลุง
นี่กูนี่แหละคงไม่ใช่มีใคร
เอาแล้วมีดไอ้ใบข้างล่าง ทำไมของลุงไปเอามีดมาจากไหนอะ
โอ้ย ข้ามแปลก
ลุงขอโทษจริงๆผมโอ้ยผมตกใจ ผมขอโทษครับ
เลย
โอ้ยผมตกใจจริงๆนะลุง ลุงมาลุงเล่นใส่ผมอย่างนี้ผมก็ตกใจอ่ะ ลุงลุงจะหายก็หายอ่ะ
นักรบ
นั่งก่อน นั่งคุยกับผมตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมลงไปหา อ่ามาจอเดี๋ยวคุยชู โอ้สรุปแล้ว ลุงเป็นกษัตริย์ในเมืองลับแล ให้กิลี่มะ นี่นะ ให้ยินนี่ ไอ้ชาย ลุงชัยครับ ให้กิลี่ ไปเดี๋ยวไปไปนั่งคุยกับลุงหน่อย
ดูบอยเมตากี้เป็นรูปอะ
เออนะ มันเดี๋ยว เราไปนั่งคุยกับลุงชัยกันดีกว่าครับ
เฮ้ย
ลุงชัยไหม ลุงชัยก็ยังไม่อยากให้ถ่ายไกลนะครับเพราะตอนนี้ แกเพิ่งมาแสดงตัวตนที่แท้จริงให้ผมได้ทราบนะครับ สรุปแล้วลุงชัยเป็น พระราช มหากษัตริย์ในเมืองลับแลเลยนะครับทุกคน ลุงลองหมุนหมุนตัวได้ไหมครับให้คนได้เห็นรูปร่างของลุงหน่อยเพราะว่าคนดูเขาก็อยากเห็นอะไรแปลกๆที่เขาไม่เคยได้เห็น
ลุงเป็นคนตัวเล็ก
ตัวเล็กไซเล็กดัดฟันอะ โอ้ ลุงเป็นถึงขั้นกษัตริย์เนี่ยนะมาหาผม
กูก็แค่ อยากจะมาลองใจพวกมึงเองเท่านั้น
คือเป็นบุญของผมมากเลยนะลุง ผมกราบไหว้ลุงได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ผมเคารพลุงมากเลย
ไม่ได้หรอกไม่ต้องกราบไหว้ เราก็คนเหมือนกัน
ไม่ว่าลุงจะเป็น ถึงขั้นกษัตริย์หรือว่าเป็นคนทั่วไปผมก็รักลุงเหมือนเดิมอ่ะ
ตามนั้นเลยแดง
โอ้ย
เองดีข้าเลยเลือกคบกับเอง หากเองไม่ดี ข้าก็ไม่มายุ่งกับเอง
ใช่ เออสอบไม่โอเค
แล้วแต่พ่อละ แล้วก็ซีกัวมาเลยนะซีกัว ดีได้แก้ปกี้ไปเยอะแล้วก็นะซื้อ เอ็นยแก้ทิ้ง
อะไรอ่ะ ฮะ
เอ็นยแก้ทิ้ง
อาจจะพาผมไปดูเพื่อน
เอ็นยแก้ทิ้งดีเราจะแก้ก็กลัวกลัวเยอะก็
อ๋อ ลุงพูดไทยดีกว่าผมฟังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ภาษาลุงบ้านลุงกับบ้านผมไม่ค่อยเหมือนกันอ่ะ ลุงพูดภาษาไทยดีกว่า
เดี๋ยวลุงจะพาเอง ไปหาหนุ่มตาเพชร เข้าเป็นเพื่อนลุงสมัยรบกัน
สมัยรบแสดงว่าลุงเคยเป็นทหารมาก่อนเลยดิ
ใช่ ทำนองนั้น เฮ้ย
เกินเกินคำบรรยายทุกคน
เขามีตาเพชร
เกิน มันจะมีอะไรที่แปลกไปกว่านี้อีกอะลุง แค่นี้ผมก็แปลกใจมากพอแล้วลุงเอ้ย มันจะมีอะไรที่แปลกกว่านี้อีกเหรอลุง ฮะ
อูดีละอูดีอาเกแต่นั่นคือจะทีบ้านเนี่ย
อ๋ออะไรที่ผม
เล็กๆปลาสิ
อะไรที่ผมยังไม่เห็นนี่ยังมีอีกเยอะ
เล็กๆก็ ยาชื่อนะ นี่ดอก หัวเคเค ตามสบายตามสบาย เราเป็นคนกันเอง
สบายลุงไม่สบายผมมาดิ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยผมตกใจนะลุง
เฮ้ยไม่ต้องตกใจ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเสื้อผ้าที่พวกมึงนั้นใส่หรอก
ไม่แตกต่างยังไงอะลุง แตกต่างกันฟ้ากับเหวเลยแหละ อ่าลุงลุงลองพูดใหม่ดิว่าลุงจะจะพาผมไปไหนนะ
ลุงจะพาไปหาเพื่อนลุง เขามีชื่อว่าเพชร แต่ ตาเขาเป็นเพชรข้างหนึ่ง
ตาเป็นเพชรเลยเหรอ
อีกข้างหนึ่งมองไม่เห็นเพราะว่าโดนฟัน
อ๋ออีกข้างหนึ่งมองไม่เห็นเพราะว่าโดนฟัน แต่อีกตาข้างหนึ่งเป็นเพชร
และมีบาดแผลฉกรรจ์อยู่ตรงใบหน้า
ว่าว่าว่ามาเลยครับลุง
เขามีบาดแผลฉกรรจ์อยู่ตรงใบหน้า
อ่า
ต้องหาผ้ามาปกปิดหน้าอยู่ตลอด
โอ้ แต่ว่าอีกตาอีกข้างหนึ่งเป็นเพชร
ใช่
โอ้ เหลือเชื่อ มีจริงด้วยเหรอลุง
ไม่เชื่อมึงก็ต้องเชื่อแล้ว กูเนี่ยแหละ
แต่
จะพามึงไปดูเอง
ผมอยากจะพูดกับลุงตรงๆเลยอะ ผมก็พอรู้อยู่แล้วว่าลุงไม่ใช่คนทั่วไปแน่นอนนะผมก็พอรู้อะแต่ว่าผมไม่รู้หรอกว่าลุงเป็นใคร แต่เท่าที่ผมดูมาแล้วอะผมก็พอทราบอะว่าลุงอะไม่ใช่คนทั่วไปอย่างแน่นอนอะ เพราะว่าลุงพิเศษเกินมนุษย์อะ
เราจะอุ่นนอบีบ้าในตัวตาอา
เดี๋ยวตัวอ้าวะอย่าเตี้ยเหรอ
ดีแค่ละเคมา
นั่นนี่
มันเคมาเนี่ยกว่า
แค่มาคนละ
ตาวีตาว่ายายอุ่นน้ำมีไปแล้ว
เอาล่ะลุง ถือว่าผมขอลุงนะผมขอลุงเลยนะ ลุงอย่าขาดผมนะ
อ่า
ผมขอกราบไหว้ลุงทีหนึ่งนะ ได้ไหม
ลุงจะไม่บังคับเองนะ แล้วแต่ใจเองศรัทธาเลย เพราะว่า ลุงก็ไม่ชอบไม่คนมาก้มกราบหรอก แม้แต่คนในเมืองของลุง
อ๋อ
ลุงก็ไม่ให้ไหว้ ไม่ให้ก้มกราบต่อให้ลุงเป็นใหญ่แค่ไหน ลุงก็ไม่เคยถือตัว
อ๋อ
ลุงเป็นคนเท่าเทียม
อืมแต่ ผมรักด้วยรักและเคารพลุงอ่ะ
แล้วแต่ใจศรัทธา
โอเคแต่
ถ้าเองทำด้วยใจ ลุงก็ไม่ว่ากัน
โอเค
แต่เป็นไปได้ ลุงก็ไม่อยากให้เองไหว้ลุงหรอก
หรอ
เรามันคนเหมือนกันต่างกันแค่อายุ ลุงไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้า ไม่สำคัญที่ต้องไหว้หรอก
โอ้งั้นไม่เป็นไรงั้นผมก็ไม่ว่าถ้าลุงไม่ชอบผมก็จะไม่ทำครับ
ไม่เป็นไร
แต่ แต่ว่า
ไม่ใช่ลุงไม่ชอบ ลุงไม่ได้ถือตัวเฉยๆ
เอาเป็นว่าลุงจะพาผมไปตอนไหนดีกว่า
วันนี้แหละ ตอนช่วงบ่ายๆผมจะพาไปเองไปหาไอ้เพชรเพื่อนลุง
แล้วผมขอดูมีดลุงได้ไหม
ได้ดิ
โอ้ เท่จัดทุกคน อย่างจับ พี่พาไหม เท่ไหม ลุงเดี๋ยวเราไปกันยัง
ก็บ้านเละแล้วนี่ก็เยอะเลยนี่ก็เยอะทายอีเซ่ละบะ กินยากก็
ลุงบอกว่าถ้าลุงไปหา อ่า เพื่อนตาเพชรเพื่อนคุณลุงตาเพชรของแกเนี่ยแกบอกว่าแกก็จะแต่งตัวทั่วไปนะครับเพราะว่าตอนที่เขารู้จักกันอ่ะ เขาก็เป็นคนทั่วไปนะพี่ๆเขาเขามาเป็นใหญ่ตอนที่แกสู้รบแล้วแบบ แกแบบว่า คือแกเก่งเกินมนุษย์นะพี่ๆก็เลยแบบเขายกย่องนะครับถึงได้เป็น พระถึงเป็นท่านราชาในเมืองลับแลเลยทุกคนก็ว่าได้นะครับ ได้ไม่ใช่มั้ง ได้ ได้ ว่า ว่าคนดูมั้ง ไอ้ไอ้นี่เหรอ นี่เหรอ
เลโลเลโล นาริจะอุโคนะบะ
โอเคลุงชัยบอกว่าเวลาไม่รอใครนะครับทุกคน จะไปก็รีบไป โอเคเดี๋ยวเดินทางไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป